ฮัลโหล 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 ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม จริงๆ แล้วเป็นของทุกปีนะ ที่จะระลึกถึงสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าเนาะ แล้วก็เป็นวันทันตสาธารณสุขแห่งชาติด้วยนะคะ เออ สำหรับที่นี่มหาวิทยาลัยมหิดลคณะทันตแพทยศาสตร์ ก็จะจัดให้มีการ เอ่อ ถอนฟัน ขูดหินปูน ไอ้ขูด ขูด ขูด ขูดหินน้ำลาย ไม่หินปูนเนาะ ทันตกรรมเด็กถ่ายภาพรังสีทางทันตกรรม รักษารากฟันฉุกเฉิน ผ่าฟันคุด อุดฟัน หนึ่งคนต่อหนึ่งการรักษา ฟรีนะคะ ฟรี แต่รับจำนวนจำกัด ที่อาคารเฉลิมพระเกียรติ ห้าสิบ ปี ถนนโยธี ห้า ผู้ใหญ่นะคะ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ ราย เด็ก หนึ่งร้อย ราย เริ่มแจกบัตรคิวเวลา หกโมงเช้าถึงเที่ยง นะคะ ส่วนใหญ่ก็จะหมดก่อนแหละ นอกจากนี้ย่าเคยได้รับข่าวนะของ เอ่อ กทม โรงพยาบาลสังกัดกทม สังกัดเขาเรียกว่าอะไรนะ กรม กรมอะไร กรมการแพทย์หรือ หรืออะไรสักอย่างของกทมค่ะ อย่างเช่นโรงพยาบาลหนองจอก โรงพยาบาลไอ้การุณ การุณทั้งหลายอะไรเนี่ย การุณ เลิศศิลป์น่าจะด้วยนะ แล้วก็วชิระด้วย แล้วก็อีกที่ไหนนะ นะคะ เขาจะทำให้ฟรีนะ เออ เฉพาะวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมเท่านั้นนะคะ ของทุกปีทุกปี นะคะ แต่ว่าต้องเช้านิดนึง เพราะว่าเขารับจำนวนจำกัด ถือว่าเป็นการ ระลึกถึงพระองค์ดีๆนะ กิจกรรมดีๆนะคะ ส่งข่าวให้เพื่อนๆ เอ่อ ทั่วไปนะคะ ต่างจังหวัดก็ลองเช็คดูนะคะ ว่าจะเป็นที่ สาธารณสุขหรือยังไงนะคะ ที่จะมีการ ทำให้นะคะ ฟรีอยู่วันเดียวแหละ <laughs> นอกนั้นก็ต้องจ่ายตังค์ อย่างน้อยก็ได้ตรวจฟันนะ อุดฟัน รักษาฟันกันนะคะ ดูแลสุขภาพดีๆ ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะ ทุกคนทุกคน love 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 นะจ๊ะ เนาะ bye bye ค่ะ เนื่องจากพระองค์เป็นนางพยาบาลเก่าเราด้วยแหละเนาะ คิดถึงทุกทุกครั้งเลยที่ที่เห็นพระองค์จะคิดถึงอาชีพวิชาชีพ นะทางการแพทย์ทางสาธารณสุขนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะจ๊ะ ย่าหลินก็ขอให้ทุกคนแข็งแรงแข็งแรงนะคะ love love จ้า bye bye